หม่องใดที่มันสะดุดให้เอิ้นมันว่าจุดเปลี่ยน ให้เรารีบลงทะเบียนเรียนวิชาสู่ใหม่ หม่องใดที่ยังมืดมนที่มองบ่เห็นทางไป เฮา